สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว EP 69 นะครับกระผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้มาเล่าอย่างรวดเร็วนะครับใครที่สนใจหรือชอบเรื่องสุขภาพหรือสาระความรู้ครับเจอกันทุกวันพฤหัสครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ครับ PM 2.5 รุนแรงมากครับเดี๋ยวเราเอาเรื่องนี้มาฝากในรายการนี้กันแน่นอนครับไปดูดีกว่าว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับไป เอาละครับเรื่องแรกในวันนี้นะครับสูตร PM 2.5 เข้า ICU ครับหมอโพสต์ list โรคเสี่ยงเหมือนตุยผ่อนส่งนะครับเรื่องราวนี้ครับดร.เอครับเศร้าครับพ่อเข้า ICU ครับเหยื่อพิษ PM 2.5 นะครับหมอแอร์โพสต์นะครับ list โรคเสี่ยงเหมือนตุยผ่อนส่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับปา เรื่องราวเนื้อข่าวย่อๆนะครับเรื่องราวนี้ครับ PM 2.5 หรือฝุ่น 2.5 นะครับมีขนาดเล็กมากครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับไม่เกิน 2.5 ไมโครเมตรนะครับและสามารถแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายโดยถุงลมปอดนะครับและกระแสเลือดได้โดยตรงนะครับและเมื่อร่างกายสัมผัสกับฝุ่นนี้นะครับระบบภูมิคุ้มกันจะตอบสนองทันทีด้วยการส่งเม็ดเลือดขาวเพื่อจัดการกับอนุภาคแปลกปลอมนะครับและกลไกนี้เกิดขึ้นครับทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังครับในเนื้อเยื่อและระบบต่างๆของร่างกายนะครับทำให้เกิดการอักเสบถาวรและก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ในหลายๆจุดนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับไป เอาละเรื่องราวนี้ครับเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2568 นะครับดร.สุชัชวีนะครับสุวรรณสวัสดิ์นะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับโพสต์แจ้งข่าวผ่าน Facebook นะครับเอสุวัชวีนะครับโดยระบุว่านะครับเวลานี้ผมพาคุณพ่อนะครับมาโรงพยาบาลเช้า ER ห้องฉุกเฉินนะครับเพราะไอจนเจ็บหน้าอกครับคุณหมอบอกว่านะครับแพ้อากาศจนปอดมีภาวะผิดปกติครับคุณพ่อสูงอายุนะครับหมอเคยบอกต้องให้เดินออกกำลังกายในตอนเช้าทุกวันนะครับคุณพ่อก็ทำตามนะครับสุดท้ายต้องมาแอดมิด ICU เพราะสูดฝุ่นพิษนะครับใครไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกครับว่าฝุ่นพิษ PM 2.5 ทำร้ายคนไทยภัยใกล้ตัวร้ายกาจกว่าที่เราคิดนะครับ และโพสต์อีกครั้งว่านะครับผมขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่แสดงความห่วงใยคุณพ่อครับคุณหมอแจ้งว่าฝุ่น PM 2.5 ทำให้หลอดลมคุณพ่ออักเสบหายใจไม่สะดวกไอหนักมากนอนไม่หลับและยิ่งเมื่อหายใจลำบากนะครับคาร์บอนไดออกไซด์จะสะสมที่ปอดนะครับทำให้คุณพ่อมีอาการซึมไม่ทานข้าวไปกันใหญ่ที่บ้านลูกก็แพ้อากาศชีวิตคนกทมและคนไทยต้องเผชิญกับฝุ่นพิษที่น่ากลัวที่สุด ตุยผ่อนส่งทุกวันในขณะที่เดินกำลังนั่งรถกับคุณแม่ไปยังรพ.ยังคงเห็นรถเมล์รถบรรทุกควันดำอยู่เกลื่อนถนนเศร้าจุดๆโอเคฮะเอาเรื่องราวนี้คือถ้าไม่อิงเรื่องการเมืองหรือว่าอะไรนะครับผมมองว่าก็จริงๆแล้วนะครับเรื่องของ PM 2.5 ไม่ได้มีแค่ในรถยนต์นะครับมันเป็นเรื่องของการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าการเผาโดยเกษตรกรรมมากกว่านะครับโดยที่อากาศไม่ได้เปิดก็คือหมายความว่าเผามาก็จะเป็นมวลรวมอยู่ในพื้นที่ที่ต่ำกว่านะครับฉะนั้น ก็แก้ปัญหาที่ตรงจุดตรงที่การไม่เผา ไม่ทำอะไรเกี่ยวกับมลพิษในช่วงเวลานี้น่าจะดีที่สุดนะครับอันนี้น่าตรงจุดกว่านะครับ และทางด้านนายแพทย์อกนิษฐ์ศรีสุขวัฒนานะครับอ่านผิดต้องขออภัยนะครับหรือหมอแอร์นะครับนักไตรกีฬาและอายุรแพทย์โรคหัวใจครับผู้ชำนาญการด้าน sport cardiology นะครับโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะครับได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับอัคนิตนะครับศรีสุขวัฒนานะครับในประเด็นโรคอันตรายที่เป็นผลกระทบจากฝุ่นพิษเช่นเดียวกันนะครับโดยระบุว่านะครับ PM 2.5 ระยะสั้นโรคกำเริบระยะยาวเกิดมะเร็งปอด PM 2.5 ทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายและนำไปสู่โรคต่างๆที่ทำให้เราอายุสั้นลงนะครับ เรื่องถัดมานะครับปริมาณและระยะเวลาที่เสี่ยงครับสัมผัส PM 2.5 นะครับระดับ 50-100 มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับการสัมผัสต่อเนื่องในระยะเวลา 3-5 ปีนะครับเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคปอดเรื้อรังนะครับและสัมผัส PM 2.5 นะครับในระดับ 100 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับเพิ่มความเสี่ยงขึ้นชัดเจนนะครับโดยเฉพาะโรคหัวใจและมะเร็งอย่างแน่นอนนะครับส่วนระยะเวลาสัมผัสต่อวันนะครับการสัมผัส PM 2.5 เพียง 2-3 ชั่วโมงต่อวันในระดับที่สูงนะครับสามารถกระตุ้นการอักเสบในระดับเซลล์ได้ทันทีนะครับน่ากลัวมากๆเลยนะครับเนี่ย และหลายคนนะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า PM 2.5 ครับกระตุ้นการอักเสบในร่างกายได้อย่างไรครับและเนื่องจากครับฝุ่น PM 2.5 นะครับมีขนาดเล็กมากครับ เส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน 2.5 ไมโครเมตรนะครับทำให้สามารถแทรกซึมเข้าสู่ถุงลมปอดนะครับและกระแสเลือดได้โดยตรงเลยนะครับและเมื่อร่างกายสัมผัสกับฝุ่นชนิดนี้ครับระบบภูมิคุ้มกันจะตอบสนองทันทีด้วยการส่งเม็ดเลือดขาวมาเพื่อจัดการกับอนุภาคแปลกปลอมนี้นะครับและการตอบสนองนี้ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังนะครับในเนื้อเยื่อและระบบต่างๆของร่างกายนะครับเช่นระบบทางเดินหายใจครับทำให้เกิดผังผืดในปอดนะครับและลดความยืดหยุ่นของปอดครับและความสามารถในการหายใจลงด้วยนะครับ ในระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับเพิ่มโอกาสเกิดภาวะหัวใจขาดเลือดหัวใจล้มเหลวระบบภูมิคุ้มกันและการอักเสบเรื้อรังครับอาจลดประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันลงนะครับส่งผลให้ร่างกายอ่อนแอนะครับโอ้โห และ PM 2.5 ครับเพิ่มการเกิดมะเร็งนะครับ มีงานวิจัยหลายชิ้นครับชี้ให้เห็นว่าฝุ่น PM 2.5 ครับเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญของการเกิดโรคมะเร็งในระยะยาวนะครับโดยเฉพาะมะเร็งปอดนะครับฝุ่นละอองขนาดเล็กครับสามารถแทรกซึมเข้าสู่ปอดและก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเซลล์เยื่อบุปอดนะครับนำไปสู่การเกิดมะเร็งปอดนะครับ และถัดมานะครับมะเร็งเม็ดเลือดนะครับการอักเสบในกระแสเลือดครับที่เกิดจาก PM 2.5 ครับอาจจะกระตุ้นให้เกิดการกลายพันธุ์ในเซลล์เม็ดเลือดด้วยนะครับ มะเร็งตับและมะเร็งลำไส้นะครับการสัมผัส PM 2.5 ในระยะยาวเกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งในระบบอวัยวะภายในด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับนำไปสู่อายุขัยลดลงจากการเกิดปัญหาสุขภาพเรื้อรังครับและยิ่งอายุน้อยครับยิ่งสะสมนานและยิ่งเยอะครับอายุเยอะร่างกายจะอ่อนแอสะสมไม่เยอะโรคก็เกิดขึ้นได้เช่นกันครับลดความจำเป็นในการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรม outdoor ครับเปิดเครื่องฟอกอากาศถ้าฝุ่นบุกเข้ามาในบ้านครับดูแลกันเองไปก่อนนะครับเพราะต้องอยู่แบบนี้ไปนานนะครับโอ้โห พูดรู้สึก แปลกๆเลยนะครับเรื่องราวถัดมานะครับโชคดีพ่อแม่เอะใจเห็นแสงสะท้อนแปลกๆในดวงตาลูกน้อยนะครับเอะใจแสงสะท้อนแปลกๆในดวงตาลูกตอนถ่ายรูปนะครับพ่อแม่ไม่ปล่อยผ่านรีบไปหาหมอนะครับโหสุดยอดไปแล้วคุณพ่อคุณแม่ เอาตรงเลยว่าไม่ใช่โชคดีครับเป็นความสังเกตและเป็นความใส่ใจในของพ่อแม่นะครับเอาล่ะเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับไป เรื่องราวเนื้อข่าวย่อๆเรื่องราวนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับสังเกตเห็นแสงสะท้อนแปลกๆนะครับในดวงตาของลูกชายครับจึงรีบพาไปหาหมอนะครับจนรู้ว่าเป็นมะเร็งจอประสาทตาแบบข้างเดียวนะครับ เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ใส่ใจลูกน้อยมากๆนะครับฉะนั้นครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเนื้อข่าวเต็มๆว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่า โดยเรื่องราวนี้ครับโรวี่นะครับกัลลาเกอร์นะครับคุณแม่วัย30 ปีและสามีของเธอครับสตีเวนสันนะครับเริ่มรู้สึกกังวลใจครับหลังสังเกตว่าเห็นดวงตาด้านซ้ายของลูกชายนะครับคุณโคเปอร์นะครับมีแสงสะท้อนสีขาวเมื่อพวกเขาปิดไฟนะครับ และในตอนแรกนะครับโรวี่นะครับไม่ได้รู้สึกกังวลใจมากนะครับเมื่อเธอเห็นความแตกต่างเล็กน้อยครับระหว่างดวงตาทั้งสองข้างของลูกชายนะครับแต่เมื่อเธอสังเกตเห็นว่าดวงตาของลูกชายของเขาดูแปลกไปในที่มืดนะครับทั้งคู่ครับจึงเข้าค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเพื่อหาคำตอบนะครับ และผลจากการค้นหานะครับชี้ให้เห็นว่าอาจจะเป็นมะเร็งจอประสาทตานะครับซึ่งเป็นมะเร็งตาชนิดหนึ่งครับที่สามารถพบได้ในเด็กเล็กนะครับโดยอาการครับอาจปรากฏผ่านการสะท้อนแสงจากแฟลชของกล้องนะครับ พ่อแม่ของโคเปอร์นะครับได้ถ่ายภาพลูกชายนะครับหลายภาพด้วยการเปิดแฟลชนะครับและในทุกๆภาพครับพวกเขาเห็นสีขาวสะท้อนจากในดวงตาของเขานะครับ ทันใดนั้นเองครับพวกเขาก็รีบพาโคเปอร์ครับไปที่โรงพยาบาลเด็กในเบอร์มิงแฮมนะครับและต้องตกตะลึงเมื่อทราบว่าลูกชายได้รับวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งจอประสาทตาแบบข้างเดียวนะครับซึ่งทำให้เขาสูญเสียการมองเห็นในตาซ้ายนะครับ และนอกจากนั้นนะครับแพทย์ยังบอกอีกว่านะครับการรักษาด้วยเคมีบำบัดครับอาจช่วยรักษาดวงตาไว้ได้ครับแต่ไม่สามารถรับประกันได้นะครับ และเรื่องนี้นะครับเชนสตีวิสันนะครับเล่าว่าภรรยาของผมบอกว่าเธอเห็นอะไรแปลกๆบางอย่างในดวงตาของลูกแต่ก็ไม่ได้พูดว่าอะไรมากผมเองก็ไม่ใช่คนจะตื่นตระหนกอะไรง่ายๆก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และอีกไม่กี่คืนต่อมาตอนผมอยู่บ้านกับลูกๆผมก็เริ่มสังเกตว่าเมื่อปิดไฟตาดำของเขาจะเป็นสีขาว และเชนยังกล่าวต่อด้วยว่านะครับมันไม่ได้เห็นชัดเจนถ้าดูในมุมหนึ่งพร้อมกับแสงสะท้อนคุณก็เห็นสีขาวเล็กน้อยในตาดำของเขา และเชนยังบอกอีกว่าเมื่อผมลองค้นหาข้อมูลใน Google มันบอกว่าอาจจะเป็นไปได้หลายอย่างหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นมะเร็งจอประสาทตาตอนนั้นผมเริ่มวิตกกังวลทันทีและเชนยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าแม้จะมีการทำเคมีบำบัดก็ยังไม่สามารถรับประกันได้ว่าลูกชายจะสามารถรักษาดวงตาไว้ได้และยังบอกอีกว่าไม่มีอะไรสามารถเตรียมคุณให้พร้อมกับการรับฟังข่าวร้ายว่าลูกของคุณเป็นมะเร็งได้เลยโหเศร้าจริงนะครับเนี่ยและโลรี่คุณแม่ของเด็กชายคนนี้กล่าวไว้ว่านะครับสัปดาห์ก่อนที่เราจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั้นเป็นสัปดาห์ที่เลวร้ายที่สุดฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันอันตรายถึงชีวิตไหมมันแพร่กระจายหรือเปล่าฉันสงสัยว่าเขาต้องสูญเสียดวงตาไหมโอ้โหสุดยอดจริงและคุณแม่ยังกล่าวต่ออีกว่านะครับแต่เมื่อเรารู้ว่ามันคืออะไรและรับรู้แผนการรักษามันก็เหมือนกับความโล่งใจเล็กๆน้อยๆเพราะไม่ต้องคาดเดาอีกต่อไป ฉันรู้สึกชาไปหมดไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกอย่างไรดี และปัจจุบันเด็กชายคนนี้กำลังรับการรักษาด้วยเคมีบำบัดทางหลอดเลือดแดงรวมถึงการฉีดเคมีบำบัดและเลเซอร์บำบัดซึ่งใช้เวลารักษาอย่างน้อย2 ปี และพ่อแม่ของเขาเล่าว่าเด็กชายคนนี้รับมือกับสถานการณ์ได้ดี และยังซนเหมือนเดิม แต่เขาไม่เข้าใจในบางส่วนว่ากระบวนการรักษา ซึ่งทำให้พวกเขายากที่อยู่ดูเฉยๆ และเชนยังกล่าวต่อว่า หากพวกเขาไม่ได้หาข้อมูลใน Google และถ่ายรูปพวกนี้ไว้ พวกเขาอาจจะไม่ดำเนินการรวดเร็วเช่นนี้ ซึ่งเขาพูดต่อว่า ผมคงไม่ได้รีบไปหาหมออย่างเร่งด่วน และอาจจะรอจนกว่าอาการจะแย่ลงกว่าเดิมก็ได้ และหลังจากเหตุการณ์นี้ครับ ตอนนี้ครับทั้งคู่กำลังแนะนำพ่อแม่คนอื่นๆ ให้คอยสังเกตสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับลูกของตน และอย่าละเลยที่จะดำเนินการทันทีโอ้สุดยอดไปเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ EP นี้ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่อง กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับ มีเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ